เปิดซิงครับเปิดฤดูกาล สอสมปีกลับมาแล้วครับ โศกหมานทุกท่านทุกคนบ่เนาะครับเนาะ เจ็ดแปดเดือนแล้วเนาะครับเนาะ สอบได้มากล มันแซง มือนี้เป็นมือแรกครับ หัวแรกแหกหมานของฤดูกาลนี้ครับ กลมกลมงามงามๆคลิปนี้สอลองกลไปซิมก่อนเด้อครับเด้อ มาลุ้นมาชมน้ำกันครับ มาลุ้นติงนี่ครับนี่ ลงมาแล้วครับนี่ เจ็ดแปดเดือนแล้วบ่ได้กล อู้ แต่ว่าดินยังซุ่มๆอยู่เด้อครับท่านผู้ชมครับ ดินซุ่มกับหมายความว่าอู้ อิหยังนี่ อู้ยหัวเก่าแต่ปีที่แล้วครับ ดินซุ่มก็ คือว่าเพิ่นจังลงแป้งบ่เต็มที่ครับ อันนี้สอมาเจิมเบิ่งครับ บอกง่ายๆว่าเปิดซิงครับเปิดซิง เปิดซิงมันแซง นี่นะครับหัวเขายังขาวๆอยู่ นี่ครับหัวมันแซง เนี่ย กระดอดแกระแดดอยู่นี่ครับขาวๆ พุ่นน่ะตายเพิ่น อุยุอาญะอยู่ครับ หั่นน่ะ โอ้ยอันนี้ซ้ำหำแมวนี่ครับนี่ ลงแล้ว สองติ่งพุ่นน่ะ เอ้ย สองติ่งครับ สองติ่งอุ้ย <laughs> ตัวนี้บ่แม่น ยังอีกอันหนึ่งครับ อู้ยเบิ่งหัวเพิ่นติล่ะ พุ่นน่ะ ขาวคนลอนแคลนครับ อีกอันหนึ่ง ลงไปแล้ว อยู่แถวนี้แหละ เห็นแวบๆใช่ไหมจ๊ะ นี่เด้ เออ จังซี่ล่ะคือครับพุ่นน่ะ นี่เด้ อุ้ยตะมุตะมิอีหลีครับ นี่แม่นบ่นี่อิหยังนี่ แม่นหนายมันแซงบ่ ป๊าดจักอันใดเป็นอันใดครับบัด สองติ่ง สองติ่งครับ เป็นไง เฮ้ยหัวมันไหม นี่ครับอันหนึ่งครับ ลงติ่งมาแล้ว ลงมาแล้ว กิ่งดิ่งอยู่นี่นะครับอู้เอียงนี่ ขาดบ่ เฮ้ย โอ้พี่ อยู่ใต้ครับ นี่โอ้ยหัวมันไหม มาแล้ว เป็นไง คือบ่ เป็นตะคือบ่ เป็นตะคือบ่น้อ โอ้ย เอาไคแน่อยู่ครับ ไคแน่อยู่ ไคแน่ ไคแน่ ไคแน่นะครับนะ ไม่ใช่ใครแน่นะ ฟังดีๆนะครับ ไคแน่ ไม่ใช่ใครแน่ นี่อีกอันหนึ่ง อีกติ่งหนึ่ง อู้ คือลงเลิกแท้ละบาด อีพ่อข่อย ป๊าด หม่องนี้ดินเริ่มแห้งแล้วครับ เห็นบ่นี่ กองดองอยู่นี่ครับ โอ้ ไคแน่แปลว่าค่อยยังชั่ว อันนี้เต็กกว่าเมื่อกี้ครับ แต่ละนาย ว่ามันสิหัวเฮากำปั้น น่ะ ลงติ่งอีกแล้ว เพิ่นสิหลอกบ่ โอ้ อย่าหลอกกันเถาะ เพิ่งมาขุดรอบแรกเด้อ นี่เด้อ ปัดโธ่ ปัดโธ่ คือสิลงเลิกแท้ อยู่ไสล่ะครับ อืม ดูกันชัดๆครับ งานนี้ อื้อหือ เป็นตัวหัวเฮาขาเนาะ เป็นไดครับ ปาด ยังบ่ ยังบ่สุดอีก โอ้โห อันนี้อีกหน่อยหนึ่ง นำติ่งนี่ก่อน เออ โอ้โห ครึ่งโลเด้อครับเด้อ หัวนี่เด้อ เชื่อบ่ ครึ่งโลคือระยะที่ก้นลงนะครับ บ่แม่นน้ำหนักของหัว <laughs> เอ้ย เป็นได นั่นดิซาน สอว่าแล้ว จั่วไปแล้ว เห็นบ่ แม่นขนาด หัวงามๆนี่จักหน่อย แต่ว่าสับจ้อย ฮะ โอ้ย บ่แม่นครับ บ่แม่น นี่นะ สอสินำนี่ครับ นี่ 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 จริงๆ จริงๆ ไปแล้ว ไปแล้วครับ เป็นตะคือบ่ หึ อย่าหลอกกันนะ สองติ่งครับ สองติ่ง อื้อหือ เป็นได เอ้ย เอา อันนี้มาใส่บัน อุ้ย นำนี่ก่อน นำไป เออ อือ อือ เอา มีแต่ก้อนดินบาน ป๊าด ใส่แล้วหัวมัน อู้ พีเด้ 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 อุ้ย งามอยู่ครับ งามอยู่ หัวนี่งามอยู่ สองครับ สอง เริ่มมีแววที่ดีแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นบ่ เป็นได นี่ มันจังแม่นครับ ลงติ่ง เบิ่งเด้อครับเด้อ ปอด เอาอีกแล้ว นำลงไปครับ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอเธอแล้ว นี่ อ่าเอาอีหยังกันนี่ โอ้นี่หัวเก่า นี่หัวใหม่นี่ นี่คือทรงคืออยู่ครับ เป็นไหนครับหัวนี่ นี่นะ นี่เออ โอ้โห งามจ้าหัวนี่งามจ้า มองนี่ครับบาน ท่านผู้ชม แม่นเอียงเนาะบาน มองขึ้นมาบ่ นี่นะครับโอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วจ้า อันนี้ดินเริ่มแห้งแล้วครับ โอ้โหเกือบซับปัดทุทุทุ มาเด้อขวัญเอ้ย ไปแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะเบิ่มเบิ่เทอขนาดไหนโอ้โห หัวแรกของปีนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ดูเธอสิ ท่านผู้ชมครับ มันต้องจังซี่ครับผม โอ้ยบ่มีบาดแผลความครับป๊าบพูดไปจิ้มจิ้มกันอยู่ครับ เอ้ยเงาไม่เงาเดียวนี่ก็พอต้มแล้วสวะ เอาแล้วครับเอาแล้ว โชคหมานโชคหมานมือนี่ เทื่อแรกครับเทื่อแรก อย่าว่าทางใต้ก็มีเด้อ จะสับเด้อ โอ้สามบ่นี่ สามหรือสอง สองสามสามสองบ่งวดเมื่อกี้นี่บ่ ห่วย แม่นบ่เนาะ บ่ได้บอกเลขเลยครับมันแซงครับโอ้สอง โอ้คันรวมกับหัวนี่ก็เป็นสองสามสามสองสามหัวแล้วครับเพิ่นอยู่ในหลืบบาด โว้ย ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงนะครับ เพราะว่ามีแต่รากไม้ เป็นไงครับ โอ้โห โอ้ ตกใจตกใจ นี่ เป็นได จิ้มบ่ ใหญ่บ่ เอ้ย โอ้เป็นได้การอยู่ครับ กวนมาแต่ไสเนาะบาด ฮากไม้ นี่แหละครับ เพิ่นว่ามันแซง เพิ่นแทรกเพิ่นแซงน้ำหากไม้เด้ครับเด้อ ท่านผู้ชม นี่ เป็นไดบาด ออกได้บ่ ออกได้บ่ ขยับแล้ว นี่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  นี่โอ้โห ไปจังไดมาจังไดเพิ่นนี่ เป็นติ่งหรือเป็นไหน โอ้โหอิหยัง โอ้ซับซับหยัง ซับ ไหนบ่หรือติ่ง หรือหยัง โอ้ ไหนครับไหน โอ้ยนี่หัวน้อยๆ เบิ่งได้นี่นะครับ เสือว่าสิเบิ่งได้นี่ซะดอก เป็นจะได้เป็นตาลงหัวจะบ่ เป็นจะได้น้อ จั่วเพราะว่า โอ้โหนี่ดิหัวเพิ่นโอ้ยขาวงามขนาดอันนี้ที่สัตว์ อันนี้ที่เป็นจังได เพิ่นมาแต่เทิงครับปึ๊บมัน หัวแท้ๆ ของแท้ เป็นไงครับ อือ นั่น ติ๊งดิงเฮ้อ ฮันดี นี่ครับเป็นตะเวอร์วังอลังการบ่ครับนี่ ท่านผู้ชม ลงหัวเลยยัง สักลงแล้วครับสักลงแล้ว เป็นไงอุ้ย เห็นแล้วแวบๆน่าจะสวยงามนะครับ อือ นั่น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  เป็นไงล่ะเจ้า อือ นี่ อุ้ยตรงยังสี่ครับพูดอะ อุ้ย น่าจะเป็นหัวมันนะครับ เพราะว่า สอเห็นแล้ว นี่ไง ท่านผู้ชมเห็นบ่ หือ เป็นไงครับ อายะอุ้ยแจ่มมือแจ่มจันโอ้ยไปซับหัวนี่บานโอ้ยมาจากไสนอ กำลังแจ่มเลยหัวนั่น หัวนี่อู้ซับ หัวนี่หัวนี่ ว่าสิใส่หัวนี่สะดอก เพิ่นซ้อนกันอยู่บาน นี่นาหัวนี่ เป็นไงครับ บู๊กลมๆครับกลมๆ แอปเปิลมาแล้วครับแอปเปิล เมื่อนี้ถือว่าเป็นรอบเปิดซิงนะครับเนาะ ในรอบหลายเดือน มาลุ้นมาชมกับสอ หลายท่านก็ถามมาแล้วครับ ปีนี้บกลบ่ กลคือเก่าครับกล แต่ว่าดินทางบ้านสอส่วนหลายมันยังซุ่มนะครับ ก็เลยยังบกล เมื่อนี้เปิดซิงครับเปิดซิง เปิดซิง ใช่ล่ะ โอ้นี่ไง เป็นไงครับ เป็นไง ไปยังไงมายังไง เป็นไงครับ โอ้โหนี่ดิ รู้สึกว่าผมสิแจ๊ะกันนี่แหละครับอันนั้นนั่นนั่น เห็นปะโอ้ย โอ้ยแม่นหัวเดียวกันหรือคนละหัวเนาะบาดเลย ปาด ไหนกระท้องไหน หลายครับหลายหลาย ไหนก็มีหัวก็มี นี่นะครับว่าจะเอาหัว หัวอยู่นี่ ใช่ละ ขึ้นมาแล้ว โจ๊ะ นี่นะ นี่นะครับโอ้พุ่นหัวหนึ่งมันซ่อนอยู่เทิง นี่ครับหัวนี้ ได้การนี่หัวกลมๆ อีกหัวหนึงนี่ครับบาน จั่วเพิ่นรวดเมื่อกี้นี่ เรียบร้อยตัวครับ เป็นได โอ้หัวกลมหัวงามครับอยู่นี่ นะเบิ่งเพิ่นดู เจาะ อุ้ย แม่นบ่นี่ โอ้ย กลมอมล่ำดีครับมันเสียงเว้ย นี่ ในก้อนดินนี่ครับ นี่นะ นี่ สวยงาม เดี๋ยวมันร่องน้ำหัวนะครับ จริงนี่ไหมล่ะ อันเก่าหรืออันใหม่ อันเก่าหรืออันใหม่ ของเก่าเหรอวะ โอ้ อันเก่าครับ เละเป็นโจ๊กเลย นี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่ง นี่หัวนี้ หัวนี้ผ่าครึ่งครับ ผ่าครึ่ง เรียบร้อย รวมลงไปเป็นสองหัวครึ่งครับ ติ่งน้อยๆ แต่หัวเพิ่นไม่น้อยเท่าไหร่นะครับ เป็นได โอ้ ได้การครับหัวนี่ นี่ เอาขี้ดินออกก่อน โอ้ งามๆ ครับ สรุปผลงานครับ มื้อนี้ก็ได้หลายพอสมมาพาควรอยู่ครับ แต่ว่าดินยังเปียกๆ ซุ่มๆ อยู่นะครับเนาะ คันหัวจั่งซี้ก็คือว่าเพิ่นยังอ่อนอยู่ เพิ่นยังบ่ลงแป้งนะครับเนาะ พุ้นนะครับ มีแต่หัวใหญ่หัวงาม หัวสับก็มีครับ มุ่นเอเล่ หัวบ่สับก็งามครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ